ชื่อเล่นเพื่อนที่เจอเยอะที่สุดในปีนี้ เริ่มชื่ออะไรคะ
มิว
เยอะเหรอ
เยอะ
ใครมีเพื่อนชื่อเล่นว่ามิวก็แท็กมาในคลิปนี้ได้เลยนะ
ต่อไปลงแป้ง
ชื่อต่อไปค่ะ
ชื่อเมย์
ชื่อนี้เยอะจริง ชื่อนี้เยอะจริง ปีนี้ก็คือเจอคนชื่อเมย์เยอะมาก
ปัดหน้าก่อน
ชื่อต่อไปค่ะ
แยม
แยม
แยมก็เยอะ
เฮ้ย ไม่เคยเจออะชื่อต่อไปนะคะ ก็จะเป็นชื่อฟ้า ฟ้าโคตรเยอะเลยชื่อเนี้ย เยอะมาก เยอะมาก
จริงเหรอ
ชื่อถัดไปเลยค่ะ
ลิก้า
เยอะเหรอลิก้า
เยอะลิก้านี้คือแบบตั้งแต่เด็กจนโตอะ
แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งที่เจอเยอะมากเลยในปีนี้นะคะ ชื่อนัท
ณัฐกิจ ปึ้ง
แต่งหน้าเสร็จนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะต้องไปสัมภาษณ์ ใครอยากโดนสัมภาษณ์ก็เติมไฟไว้ 5,000 ครั้งนะคะ จากคลิปนี้เลย ชื่อต่อไปที่เคยเจอเยอะเลยในปีนี้เนี่ยก็คือชื่อเพชร
พลอยพลอย
เออพลอยพลอยพลอยเยอะมาก ชื่อเนี้ย ชื่อต่อไปก็จะเป็นชื่อ
เฟิร์น
เฟิร์นเออเฟิร์นก็เยอะ
อยากรู้ว่ามีใครมีเพื่อนชื่อเฟิร์นบ้างไหมอ่ะ ต่อไปอันนี้เจ๊จะทำให้แก้มสะดุ้งขึ้นมาแบบ
สะดุ้งเลยเหรอ
ใช่สะดุ้งขึ้นมาทุกปึ้งสุดท้ายนะ ชื่อเหมียว
ทุกคนคิดว่าเพื่อนชื่ออะไรที่มีเยอะที่สุดกันบ้างคะ ถ้าให้อันดับหนึ่งเลยอ่ะคือชื่อเมย์สำหรับเจ๊อะ
ชื่อมิวสุดท้ายทาลิป
finish look แล้วนะคะทุกคน
แค่แดเสร็จแล้วทุกคนลุควันนี้นะ ก็แบบแต่งไปสัมภาษณ์ชิวๆเรื่องความรัก
วันนี้เจ๊ไปสัมภาษณ์เรื่องอะไรคะ